และมาอยู่กับกิจกรรมสุดปังแบบนี้เลยค่ะ กับเนสกาแฟเดอะ 2020 ที่ได้เหล่าบรรดาซุปตาร์ตบเท้าเข้ามาร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ ภายในงานจะเป็นยังไงนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ทาง Nescafe เนี่ยเขามี commitment ที่แบบภายในปี 2022 เนี่ย พวกบรรจุภัณฑ์พวก packaging product อะไรของเขาเนี่ยมันจะเป็น packaging ที่มัน recycle ได้ ซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ เพราะว่า ให้พูดตรงๆก็คือโลกเรามีอยู่ใบเดียวใช่ไหมฮะ มันพังแล้วพังเลยนะ <laughs> ก็เลยผมรู้สึกว่าสำหรับเยาวชนเนี่ยที่เขาจะได้รู้ถึงเรื่องของ รีไซเคิล รักสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ ยิ่งในยุคสมัยนี้ที่แบบคนแบบ โตมาในเมืองแล้วไม่ค่อยสนใจตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วมันก็น่ายศย่องมากที่แบรนด์ใหญ่อย่างเนสกาแฟมาเป็นผู้นำในทางด้านนี้
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเหล่าดาราบรรดาซุปตาร์มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งมากเลยค่ะ ตาแตกมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ถ้ายังไงก็ฝากกิจกรรมดีๆกับเนสกาแฟไว้ด้วยละกันนะคะ